ไอตัวขาตั้งมันตั้งได้นะ
เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
ยืนตรงนี้
ยืนเลยยืนเลย
ยืนไม่ไหวยืนไม่ตรงแล้วเมา
อ่ะ พร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวพี่จะเล่นกลให้ดู ดูนะ ยืนตรงนี้
โอ้โหยิงยอดเลยพี่
ยัง
เดี๋ยวยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ยัง อันนี้มุกอันนี้มุก
ไม่ต้องตรงนี้เลยข้างๆเดี๋ยวกล้องมันจะได้จับ
ตรงนี้ตรงนี้
reaction อันนี้หน้า อันนี้หลัง หน้า
หลัง
กับหลัง ทีนี้
ไม่เห็นเลย
โอเคขาวจั๊วขาวจั๊วขาวจั๊วหน้าใน
เออ
หน้าหลังหน้าหลัง
โอ้ มองแล้วไม่เห็น
ทั้งในทั้งนอกเลยขาว
ดูนะ
แต่ผมชอบแบบแชมพูอ่ะ
หนึ่ง สอง
เอ้ยเย็ดเค
โอ้ my god
นี่
My God กล้องมันเห็นเหรอวะ
นี่ ไม่ใช่เอา reaction
My goodness
อ๋อ reaction เหรอ
เฉยๆ เอา reaction ว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
ว้า
ต้องบอกว่าเย็ดตะเบี้ยว
นี่
นี่
แล้วก็เอามาให้กล้องดูอีกทีว่าเล่นกลอะไรไง อย่างนี้ โอเค
เอาพี่เสกกลับดิเสกกลับไป
เสร็จกลับไม่ได้
เอ้าโอ้โห
เด็กต้องเตรียมก่อน
โอ้พี่แบบนี้ เสกออกมาได้ไงก่อนเสกกลับไม่ได้
โอเคครับจบครับ
แย่นะพี่ถ้าพี่เสกของหายพี่เสกของกลับมาไม่ได้แย่
ก็เมฆเธอหายตัวไปในพริบตา มองความรักเธอคือเรื่องไร้ค่า
แบทแมนลองอันนั้นสิ
โอ้ล่องกันต่างๆนานาเคยฟังไหม
โอเคจบแล้วครับ
นักมายากลระเบิดกล ก็พันนั่นนะคุณ
อ่ะเริ่มทางนี้นะ
จะฟังเพลงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะ ก็พันนาก็ช่างยาน จะเอาอะไรก็ใส่ลงไปในกล่องดำได้แต่ความว่างเปล่า มีเด็กถูกใจสงสัยบอกไปว่าทำไม
โอเค
พี่สาวผู้รักของนักมายากลนั้น เขาจึงไปลองจนให้รักซ้ำ
เอาครับแบทแมนมา
เอาละ
เปิดเพลงใช่เธอให้หน่อย
ใช่เธอ
คาราโอเกะคาราโอเกะ
ใช่เธอของใครร้องวะ
ป๊อปปี้ฟัง
คาราโอเกะนะ
ใช่ ใช่เธอ
ใช่เธอคาราโอเกะ
ใช่เธอคาราโอเกะ
เกิดมาเพื่อคนผมมันแบบเราเลยแก เป็นแชมพูที่ทำให้หัวไม่มัน แต่ก็ยังให้ความชุ่มชื้นกับผมไปในตัวด้วย
แบทแมนถือให้หน่อย
เดี๋ยวผมอ่านให้เลย ที่มองหา ทาง คนแรกที่ใจเป็นต้องมองหาทุกที ไปเจอสิ่งไหนไม่ว่าร้ายหรือดี ยังคงคิดถึงคนคนนี้ อยากโทรไป เล่าให้ฟัง หลับตา แค่หลับ ตา ถ้ารู้สึกเหงาแล้วต้องมองหาถามว่าฉันจะคิดถึงใคร เมื่อไรก็ใช่เธอตอบทุกคำถามของใจ คนเดียวที่ฉันมั่นใจ เธอคือคนพิเศษที่ไม่ต้องการพิสูจน์ได้แต่อยู่ใจตรงนี้เมื่อไรก็ใช่คนที่ฉันรักคือใคร เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า บ่อยๆที่คิดไปมันแสนไกล ถ้าเกิดในใจเธอมาคิดไม่ตรงกันมันคงเป็นฉันที่ร้าวรานแต่ลึกๆในใจของฉัน ก็คงเป็นอย่างเดิม หลับตาแค่ หลับตา เธอรู้สึกเหงา แล้วต้องมองหาถามว่าฉันจะคิดถึงใคร เมื่อไรก็ใช่เธอตอบทุกคำถามของใจ คนเดียวที่ฉันมั่นใจ เธอคือคนพิเศษที่ไม่ต้องการพิสูจน์ได้แต่อยู่ใจตรงนี้เมื่อไรก็ใช่คนที่ฉันรักคือใคร เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า เมื่อไรก็ใช่เธอตอบทุกคำถามของใจ คนเดียวที่ฉันมั่นใจ เธอคือคนพิเศษที่ไม่ต้องการพิสูจน์ได้แต่อยู่ใจตรงนี้เมื่อไรก็ใช่คนที่ฉันรักคือใคร
เธอคือคนพิเศษ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอบ้างไหม เมื่อไรก็ใช่เธอ เมื่อไรก็ใช่เธอคำตอบทุกคำถามของใจ
เหี้ยเขาถ่ายมาเอง
ฉันมั่นใจ เธอคือคนพิเศษที่ไม่ต้องการพิสูจน์แต่จะบอกตรงนี้เมื่อไรก็ใช่คนที่ฉันรักคือใคร เธอรู้บ้างไหมใช่เธอบ้างไหม และก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า It's you, it's you, it's you, baby. It's you, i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 t's you, baby, baby. และก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า
ว้า น่าจะมีตุ่มให้กดนะที่
ลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทง
เออตุ่มที่กดแล้วมันจะมีเสียงคนกรี๊ดอ่ะ
อ๋อ <laughs>
แบบไม่